สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาของลำโพงครับ ก็คือว่า บางคนนะครับอยากให้ลำโพงเนี่ยมันแยกเสียงได้ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าเวลา เสียงเบสนะครับ ก็ให้อยู่ที่ลำโพงเบสนะครับลำโพงซับ เสียงกลางก็อยู่เสียงกลางนะครับ เสียงแหลมก็อยู่เสียงแหลม เพราะโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเครื่องเสียงเราต่อรวมกันเนี่ย บางทีเสียงแหลมมันก็ไปปนอยู่กับเสียงกลาง เสียงกลางก็มาปนอยู่กับเสียงเบสนะครับทำให้ ลำโพงของเราเนี่ยมันออกเสียงได้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ บางที เบสแน่นๆนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงกลางมาปนอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะไม่กระชับ นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาทำลำโพงของผมครับ คือเป็นคอร์สแยกเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาผมซื้อมาใน Shopee ก็ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคามันก็ไม่แพง และต่อใช้งานก็ง่ายนะครับ คือผมทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ มันก็แยกเสียงได้จริงนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับ เสียงเบสก็ออกมาเบสเลยโดยที่ไม่มีเสียง นักร้องมาปนนะครับ เสียงกลางก็อยู่เสียงกลางก็เป็นเสียงร้องเลย แล้วก็เสียงแหลมนะครับ ก็มาแต่เสียงแจ็คอย่างเดียวนะครับ ก็มันก็ดีครับ ผมก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆดู แล้วผมก็ติดตั้งไปในในลำโพงของผมแล้วตู้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการติดตั้งกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะให้ดูหน้าตาของตัวมันก่อนนะครับนี่ตัวมันก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ มันจะมีตัวเล็กด้วย แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะ work กว่าครับ แล้วก็ดูในรีวิวมาแล้วเขาก็ว่า เสียงดีครับ แยกเสียงได้ชัดเจน เพิ่ม เอ่อเพิ่มประสิทธิภาพเสียงนะครับ ให้ลำโพงทำงานได้เต็มที่ เนี่ยครับ วิธีการต่อมันก็ง่ายๆเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นสายลำโพง input ครับ ที่มาจากภาคขยายบวกลบ นะครับ นี่ก็เป็นลำโพงเบสนะครับ นี่ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงเสียงแหลม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเสียงกลาง นะครับ ก็คือเข้ามาหนึ่งแล้วก็แยกออกเป็น สามระดับเสียง เนี่ยครับ วิธีการต่อของมันก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดดอกลำโพงนะครับ อันนี้ให้ดูให้เป็นแนวทางว่าเวลาเราต่อแล้วเนี่ย เราจะเอาตัวแผงตัวนี้ไปวางไว้ตรงไหนนะครับ แต่สิ่งที่มีปัญหาอยู่นิดนึงครับ ติดขัดอยู่นิดนึง คือบริเวณรูน็อตตัวนี้ครับ เนี่ย ถ้าไขน็อตตัวนี้นะครับ มันจะไปขูดกับลวดทองแดง นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องยึดน็อตนะครับ ยึดแค่ สามตัวพอนะครับสามมุมเนี่ย ถ้าตัวนี้ไม่โดนเห็นไหมฮะ นี่ครับ จุดที่มีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือตรงนี้ นี่ครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องยึดน็อตนะครับเดี๋ยวผมจะ อถอดตู้ของผมให้ดูว่า มันวางไว้อยู่ที่ยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นภาพ ซึ่งตอนนี้นะครับ ลำโพงเบสนะครับมันก็จะออกที่ตัวนี้ลำโพงเบสอย่างเดียวเลย นะครับเสียงกลางก็จะมาเสียงร้องเนี่ย จะอยู่ตรงนี้เลยฮะ อันนี้ก็เป็นเสียงแหลม ก็จะออกมาชัดเจนโดยที่ไม่ปนกัน โดยปกติแล้วเนี่ย เสียงแหลมนะครับมันจะมาปนอยู่กับเสียงกลาง ถ้าเราเวลาฟังเนี่ย เราจะได้ยินชัดเลยมันจะมีเสียงแหลมปนมาด้วย โดยเสียงแหลมอันนี้ก็มีแต่มันมาปนในนี้ นะครับบางที เราตั้งใจฟังดีๆนะครับมันก็จะมีในลำโพงเบสเนี่ยก็จะมีเสียงร้องหรือเสียงกลางปนมาด้วย นะครับแต่พอเวลาเราใส่คอร์สตัวนี้ไปแล้วนะครับอันนี้ฟังไปมันจะเป็นซับเลยครับมันจะไม่มี เสียงอะไรอย่างอื่นมาปนเลยมันจะตึบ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 มาอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นเสียงรวมนะครับเสียงกลางเสียงแหลมก็จะอยู่ชัดเจนโดยไม่มีอย่างอื่นมาปนเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมจะถอดดอกข้างล่างให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องใหญ่ก็จะเห็นได้ชัดเจน ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ถอดดอกลำโพงออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่า ในการจัดวางนะครับก็ง่ายๆเลยครับผมก็ยึดด้วย น็อตนะครับสามตัวตามที่ผมบอกนะครับสาย นะครับ สาย Input นะครับจากนี่ จากแอมนะครับจากภาคขยายมา ก็มาเข้าเส้นนี้ นะครับ เนี่ย และสายลำโพงซับลำโพงเบสนะครับ ก็จะมาลำโพงเบส แล้วก็จะมีสายนะครับสองเส้น นี่ นี่สายเสียงกลางครับก็จะขึ้นไปลำโพงข้างบน นะครับสายที่ขึ้นบนจะมีสองเส้น ก็คือจะมาอยู่ข้างบนนี้ นะครับ ก็คือสาย สายเสียงกลางไอ้สายสีแดงดำนี่ก็คือสายเสียงแหลมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต่อแบบ ง่ายๆเลยครับไม่ยุ่งยากแล้วลำโพงของเราก็ จะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม ตัวผมเองนะครับใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีประสิทธิภาพดีนะครับแล้วก็แยกเสียงได้ชัดเจนทำให้ลำโพงเราเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆครับเผื่อว่าใครมีปัญหาด้านลำโพงหรือเสียงลำโพงอยากจะให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ซื้อมาแล้วก็ทำตามผมแบบง่ายๆเลยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ